เรียบร้อย เผ่าเจ้าทะเล V สอง เสร็จแล้วอ่ะ เฮ้ยผมได้สีเทามาว่ะ สีน้ำเงินเทา โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับนะ ก็อยู่กับผมเอง Sharky นะครับ ในคลิปนี้ก็จะมาสอน มันเรียกว่าสอนได้หรือเปล่าอ่ะทำเผ่าเจ้าทะเลนะครับ V สอง โอเคฮะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับนะ วิธีการทำเผ่าเจ้าทะเลนะครับ ให้เรามาที่โลกที่สามแล้วก็มาที่เกาะใหม่นะ สมมุติว่าเราอยู่หน้าเกาะนะครับ ให้เราวิ่งมาตรงนี้ ตามผมมาเลยนะครับ นี่อยู่ตรงนี้เลยครับผม เข้าไปตรงนี้ วิธีการทำเผ่าเผ่าเจ้าทะเลนะครับ ก่อนอื่นเลยฮะเรามาคุยกับไอ้ตัวหน้ากากนี้นะปั๊บแล้วมันก็จะให้เราจ่ายอันนี้นะครับ เป็นวัตถุดิบชิ้นนี้ นี่เลย ผมจ่ายไปหนึ่งร้อยชิ้นนะครับ เพื่อที่จะได้เล่นไอ้ต่อจิ๊กซอว์เนี่ย ไม่ใช่ต่อจิ๊กซอว์ดิ เป็นเรียงภาพ เราต้องเรียงให้มันเป็นรูปเจ้าทะเลนะครับนะ มีเวลาให้ห้านาที ตอนนี้แม่งเหลือสามนาทีแล้วมัวแต่อัดคลิปอยู่ เดี๋ยวผมขอเรียงกัน มาได้มาได้ เรียบร้อย สี่นาทีสิบสี่วิ แม่งเอ้ย ติด top ป่ะ ติด top ป่ะ สี่นาทีสิบสี่วิ โอ้โห ติด top เจ็ดของโลกว่ะ ผมน่าจะอยู่แถวๆเนี้ย กว่าจะเสร็จ เรียบร้อยครับ อ่ะ พอเราเรียงภาพเสร็จให้ทันเวลานะครับ เราก็กลับมาคุยกับตัวนี้ ตอนนี้ก็ได้เผ่าเจ้าทะเลมาแล้วนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น V หนึ่ง นะครับ ถ้าเราจะทำ V สอง เราต้องคุยกับมันอีกรอบนะ เราต้องเอาของมาให้มันนะครับ นี่มันต้องการอะไรเนี่ย อันนี้ห้าสิบชิ้น อันนี้ห้าสิบชิ้นให้มันไป ปะการังยี่สิบห้าชิ้น อันนี้ผมก็จะขึ้นรูปวัตถุดิบไว้ให้นะครับ ว่ามันต้องใช้อะไรบ้าง มามาให้มัน เรียบร้อย เผ่าเจ้าทะเล V สอง เสร็จแล้วอ่ะ เฮ้ยผมได้สีเทามาว่ะ สีน้ำเงินเทา โอเคครับ วิธีการทำเผ่าเจ้าทะเล V สอง ก็มีประมาณนี้นะ มันจะยากก็ตรงนี้แหละ เนี่ย ไอ้ต่อจิ๊กซอว์เนี่ย ต้องทำให้ทันเวลามันนะครับ ภายในห้านาที เออ ความสามารถของเผ่าเจ้าทะเล เอ่อ เดี๋ยวนะ เห็นเขาบอกว่าถ้าเราเลือดลดปุ๊บ เราอยู่ในน้ำมันจะฮิวเลือดเร็วขึ้น สามเท่า มันฮิวเลือดแรงกว่าเผ่ามนุษย์เงือกอีกอะ เนี่ย โอ้ยเลือดเด้งโคตรเร็ว อุ้ยเร็วจริง ไม่รู้ว่ามัน มันบวกอะไรอีกอะ อ่ะ ว่ายน้ำได้โดยที่ไม่เสียเลือด ฮิวเลือดเร็วกว่าเผ่าเงือกสามเท่า เออ มันมีอะไรอีกวะ เออ ใครมีข้อมูลก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ ว่าเผ่านี้มันสามารถทำอะไรได้มั่ง โอเคครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับ โอเคครับ ก่อนจะจบคลิปขอโปรโมทร้านตัวเองก่อนละกัน ร้านผมเองนะครับ Sharky Shop ซื้อขายของเกี่ยวกับเกม King Legacy นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกดาบของแต่งวัตถุดิบของอีเวนต์ หินเวทมนต์ ผลปีศาจ รับทำ V สอง นะครับ แล้วก็มีของอัปเดต ห้า ด้วย เร็วๆนี้จะมีของอัปเดตที่ หก มาขายนะครับนะ อ่า ผมคิดว่าน่าจะได้รับทำไอ้ต่อจิ๊กซอว์นี่แหละ เออ บางคนอาจจะทำไม่ได้นะ ก็มาจ้างทำได้นะ เร็วๆนี้อาจจะมีมาลงรับฟาร์มรับทำนะครับ